สวัสดีครับผม Tanai IT นะครับ วันนี้ผมก็มีข้อมูลข่าวสารดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกเช่นเคยนะครับ ด่วนเยียวยากลุ่มเปราะบาง พ่อแม่เด็กแรกเกิดเฮ พม.เพิ่มรายชื่อเกือบ สองแสนรายให้คลังแล้ว ก่อนจะรับชมช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ นี่นะครับ เยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาท ปกติคือตามหลักการเบื้องต้นนะครับ จะเยียวยาให้กับ ทั้งสามกลุ่มนะครับ คือกลุ่มผู้สูงอายุ กลุ่มผู้พิการแล้วก็กลุ่มเด็กแรกเกิด ซึ่งแต่ละกลุ่มนะครับจะต้องมีรายชื่อที่ได้รับการเยียวยามาก่อนแล้วนะครับ ก็คือจะเป็นการตัดยอดเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ผ่านมา แต่ปรากฏว่านะครับ มีกลุ่มเด็กแรกเกิด ซึ่งยังไม่มีรายชื่อนะครับ ในวันที่ดังกล่าวที่มาลงทะเบียนในภายหลังนะครับ ปรากฏว่ากระทรวงพม.ได้เพิ่มรายชื่อของ เด็กกลุ่มดังกล่าวนะครับ มีประมาณเกือบ สองแสน รายนะครับ เอาไปให้กระทรวงการคลังนะครับ ให้ทำการโอน แต่ตรงนี้เรียกว่ายังไม่ชัดเจนนะครับ ว่ากระทรวงการคลังจะให้หรือไม่นะครับ ก็ต้องลุ้นกันดูนะครับ แต่เท่าที่คาดการไว้นะครับ โอกาสได้น่าจะสูงมากๆนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอให้พ่อแม่เด็กแรกเกิดใน สองแสน คนนี้ได้ด้วย แต่ข่าวนี้นะครับ เป็นข่าวดีของพ่อแม่เกือบ สองแสน รายนี้นะครับ แต่ก็อาจจะทำให้กลุ่มเปราะบางที่เหลือนะครับ ที่รอเงินก้อนนี้อยู่ อาจจะเกิดความไม่พอใจก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าที่ผ่านมาท่านรองพัชรีก็ได้บอกแล้วนะครับว่าจะพยายามโอนกลุ่มที่รอนี้ให้เสร็จก่อนนะครับ เป็นกลุ่มแรก แล้วก็ให้เพิ่มกลุ่มตกหล่นในภายหลังเป็นล็อตสองล็อตสามนะครับ แต่ปรากฏว่าตอนนี้ก็ได้เพิ่มกลุ่มนี้ขึ้นมานะครับ ผมกลัวว่าถ้าเพิ่มกันไปเพิ่มกันมารอกันไปรอกันมา กลุ่มอื่นที่เขารอกัน หกล้านเจ็ดแสนราย ก็จะทำให้เขารอกันนานขึ้นนานขึ้นนะครับ จากหนังสือพิมพ์ฐานเศรษฐกิจนะครับ เยียวยากลุ่มเปราะบาง เฉพาะเด็กแรกเกิดที่รายชื่อตกหล่น มีลุ้นรับเงิน เยียวยากลุ่มเปราะบาง เฉพาะเด็กแรกเกิดถึง หก ขวบ ที่ตกหล่น มีรายชื่ออยู่ระหว่างการตรวจสอบ หรือแก้ไขมีลุ้นรับ สามพัน บาท หลังจากวันที่ สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่ประชุมคณะรัฐมนตรีวงเล็บครม.ได้พิจารณาเรื่องการจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง ที่เสนอโดยกระทรวงการพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ โดยมีจำนวนกลุ่มเปราะบางทั้งสิ้น หกล้านเจ็ดแสนแปดหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบเอ็ด คน ที่จะได้รับเงินเยียวยาคนละ สามพัน บาท เป็นเวลา สาม เดือน ก็คือเดือนพฤษภาคม มิถุนายน แล้วก็เดือนกรกฎาคมนะครับ ประกอบไปด้วยหนึ่งเด็กในครอบครัวที่มีรายได้น้อยที่มีสิทธิ์ได้รับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิด จำนวน หนึ่งล้านสามแสนเก้าหมื่นสี่พันเจ็ดร้อยห้าสิบหก คน สอง ผู้สูงอายุ ที่มีสิทธิ์ได้รับเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุ จำนวน สี่ล้านห้าหมื่นหกพันห้าร้อยเก้าสิบหก คน และ สาม ผู้พิการที่มีบัตรประจำตัวผู้พิการ จำนวน หนึ่งล้านสามแสนสามหมื่นห้าร้อยยี่สิบเก้า คน ทั้งนี้มีจุดที่น่าสนใจคือการพิจารณาจ่ายเงินเยียวยากลุ่มเปราะบางเฉพาะเด็กแรกเกิด เพราะเบื้องต้นที่กระทรวงพม.ได้เปิดเงื่อนไขออกมาคือ เด็กแรกเกิดถึง หก ปี ที่ขึ้นทะเบียนเรียบร้อยแล้วก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม และก่อนหน้านั้นในเดือนพฤษภาคม พ่อแม่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดแล้วจำนวน หกร้อย บาท ในกลุ่มนี้จะได้รับเงินเยียวยากลุ่มเปราะบาง สามพัน บาทแน่นอน เห็นไหมครับ มีกลุ่มที่รอเงินตรงนี้อยู่นะครับ หกล้านเจ็ดแสนกว่าคนนะครับ เกือบเกือบหกล้านแปดนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้นะครับ อาจจะได้รับผลกระทบจากการเพิ่มรายชื่อตรงนี้ก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าการเพิ่มรายชื่อแต่ละครั้งก็จะทำให้เสียเวลาออกไปเรื่อยๆนะครับ อย่างไรก็ตามกระทรวงพม.ได้แจ้งว่า กรณีเด็กที่เกิดก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ซึ่งข้อมูลอยู่ระหว่างการตรวจสอบปรับปรุงแก้ไข หรืออยู่ระหว่างบันทึกข้อมูลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อรับเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดจำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยยี่สิบเอ็ด ราย โดยเห็นว่าควรเสนอกระทรวงการคลัง พิจารณาให้ใช้สิทธิ์การช่วยเหลือเยียวยาสำหรับกลุ่มเปราะบางที่ตกหล่น ซึ่งกระทรวงการคลังอยู่ระหว่างการพิจารณาให้ความช่วยเหลือดังกล่าว กลุ่มนี้ก็คือเกือบ สองแสน รายนะครับ เป็นกลุ่มที่ข้อมูลยังไม่เรียบร้อยก่อนวันที่ สามสิบเอ็ด นะครับ ก็คือวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมยังไม่ได้รับสิทธิ์นั่นเองนะครับ และก็มีอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ นี่นะครับ ล่าสุดในวันที่ ยี่สิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มีรายงานข่าวจากกรมกิจการเด็กและเยาวชน กระทรวงพม.ว่ากำลังพิจารณาหลักเกณฑ์รายชื่อ ผู้ได้รับเงินเยียวยาเด็กเพิ่มเติมผู้ที่ลงทะเบียนหลังจาก สามสิบเอ็ด พฤษภาคม นอกเหนือไปจากรายชื่อที่ได้รับเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดในรอบเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม โดยมีการส่งรายชื่อต่างๆเข้าไปในระบบของกระทรวงพม.จากกรณีดังกล่าวฐานเศรษฐกิจ จึงสอบถามไปยังสายด่วนของกระทรวงพม.ที่เบอร์ หนึ่งสามศูนย์ศูนย์ ก็ได้รับคำตอบเช่นเดียวกันว่ากำลังพิจารณาเรื่องดังกล่าว และอยู่ระหว่างการประชุมหารือเพื่อให้ครอบคลุม สำหรับผู้ที่ลงทะเบียนทั้งรายเก่าและรายใหม่ให้ได้มากที่สุดกันอยู่ เอาเป็นว่าผู้ที่ลงทะเบียนหลังเดือนพฤษภาคม ก็มีลุ้น หรือหากมีข้อสงสัยใดๆหรือต้องการข้อมูลเพิ่มเติมก็ติดต่อสอบถามไปยังสายด่วนพมหนึ่งสามศูนย์ศูนย์ การเพิ่มสิทธิ์เยียวยากลุ่มที่ตกหล่นนะครับจริงๆก็เป็นข้อดีนะครับก็คือ ให้ผู้ที่มีสิทธิ์ได้รับเยียวยาเพิ่มขึ้นแต่มีข้อเสียร้ายแรงอย่างหนึ่งนะครับก็คือ ทำให้ผู้ที่รออยู่ก่อนแล้วก็อาจจะเสียเวลารอเพิ่มกันไปเรื่อยๆนะครับเพราะเมื่อมีการเพิ่มรายชื่อ ก็ต้องมีการตรวจสอบนู่นตรวจสอบนี่อีกนะครับมันจะเป็นผลร้ายมากกว่าผลดีหรือเปล่าตรงนี้ก็ต้องใช้วิจารณญาณเอานะครับและนี่นะครับในเพจ สวัสดิการทันข่าว สี่จุดศูนย์ นะครับก็ได้โพสต์ เรื่องราวนี้เช่นกันนะครับขออภัยในความล่าช้าในการช่วยเหลือกลุ่มเปราะบางวงเล็บเด็กแรกเกิด พม.เยียวยาเด็กเพิ่มเติม นอกจากรายชื่อที่ได้รับเงินอุดหนุนในรอบเดือนพฤษภาคม หกสาม กรมกิจการเด็กและเยาวชนกำลังพิจารณาหลักเกณฑ์ รายชื่อผู้ได้รับเงินเยียวยาเพิ่มเติม เพื่อให้ครอบคลุมผู้ลงทะเบียนทั้งรายเก่าและรายใหม่ให้ได้มากที่สุดสำหรับผู้ลงทะเบียนเด็กแรกเกิด หลังวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นสำนักงานพัฒนาสังคม ของมนุษย์จะนำข้อมูลเข้าสู่ระบบภายในวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายนนี้ และจะต้องส่งต่อข้อมูลให้แก่กระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ พิจารณามาตรการช่วยเหลือเพิ่มเติม นี่นะครับแล้วก็สถานะล่าสุด ยี่สิบสี่ มิถุนาหกสาม นะครับระบบตรวจสอบสิทธิ์ ขึ้นว่าอยู่ระหว่างพิจารณาได้รับเงินกลุ่มเปราะบาง ส่วนภูมิภาคติดต่อสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดที่ลงทะเบียน หรือกรุงเทพมหานครติดต่อศูนย์ปฏิบัติการโครงการเงินอุดหนุนเพื่อการเลี้ยงดูเด็กแรกเกิดในวันเวลาราชการจันทร์ถึงศุกร์ แปดโมงครึ่งถึงห้าโมงเย็นนะครับนี่นะครับเพจสวัสดิการทันข่าว สี่จุดศูนย์ นะครับ แจ้งข่าวสารเพิ่มเติมกลุ่มเปราะบางเด็กช่วงที่รอวันจ่ายพม.ได้ทำรายชื่อรายใหม่เข้ามาเพิ่มเติม ผู้ปกครองที่ขึ้นสิทธิ์รับเงินอุดหนุนเด็กในเดือนมิถุนายนและกรกฎาคม หกสาม พร้อมผู้ปกครองที่เดินทางไปลงทะเบียนขอรับเงินอุดหนุนที่องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ภายในเดือนมิถุนายน หกสาม อาจนำรายชื่อมาพิจารณาหลักเกณฑ์รับเงินเยียวยาเพิ่มเติม เพื่อให้ครอบคลุมผู้ลงทะเบียนทั้งรายเก่าและรายใหม่ให้ได้มากที่สุดนี่นะครับเขาจะเอารายชื่อทั้งเดือน พฤษภานะครับแล้วก็มิถุนา แล้วก็ ตามเพจนี้บอกนะครับ รวมถึงเดือนกรกฎาคมหกสามนี้ด้วยนะครับ ก็เป็นข่าวดีของกลุ่มนี้นะครับ แต่ก็อาจจะเป็นข่าวไม่ดีสำหรับกลุ่มอื่นที่รอเงินอยู่นะครับ ข้อมูลข่าวสารดีๆแบบนี้นะครับ ถ้าชอบก็ช่วยโปรดกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วย จะได้ไม่พลาดข้อมูลข่าวสารดีๆจากผมนะครับ วันนี้ผม Tanai IT ก็ขอลาไปก่อนนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ